เจริญพรก็เราก็พยายามปรับรูปแบบในส่วนของ ยุคปัจจุบันในส่วนของอดีตแต่เราเอามาครีเอทีฟเอามาออกแบบ อย่างน้อยก็มันไม่ล้าหลังเกินไปส่วนหนึ่งสองก็คือ ดูชมได้ทุกเพศทุกวัย เพราะนั้นจึงบอกว่าเรือพระที่นี่จะเป็นเรือพระ ออกแบบการออกแบบที่มัน modern ส่วนหนึ่งแล้วก็มันเข้ากับยุคปัจจุบันด้วยส่วนหนึ่ง ตรงนี้ก็เลยเรียกว่าดึงทั้งพลังเยาวชนดึงทั้งชาวบ้านดึงทั้งพระทั้งญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยมาร่วมกันสืบสานประเพณีลากพระของสงขลาเราจะเห็นได้ว่าเรือพระประเพณีลากพระสงขลาเนี่ยเป็นเรือพระที่สวยงาม ซึ่งแบ่งเป็นสองประเภทที่ชัดเจนทั้งประเพณีนิยมแล้วก็อนุรักษ์ท้องถิ่นตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเรือพระของสงขลาสวยแต่สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า เรือพระค่อยๆน้อยลงไปน้อยลงไปเพราะว่า คนที่ทำก็ค่อยหมดไปตามยุคไปแต่ของเรือพระวัดสระเกษเนี่ยก็จะเป็น คนรุ่นใหม่ พลังเยาวชนรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะสืบสานประเพณีลากพระตรงนี้แล้วก็อยากให้อยู่กับสงขลาเป็นนานๆเจริญพร
ภูมิใจมากกว่ารางวัลคือการได้ นำความรู้ครับได้นำประสบการณ์ได้นำเทคนิควิธีการต่างๆเนี่ยครับออกสู่ผลงาน แล้วก็นอกจากจะทำให้เด็กๆทุกคนได้แสดงฝีมือแล้วนะครับ เรายังเป็นตัวอย่างให้กับวัดอื่นๆนะครับ เพราะว่าผม มาทำที่นี่ก็ ต้องการที่จะ บอกว่าเรือพระที่มันพัฒนาได้นะ เราเพียงแค่เราสามารถตีโจทย์ให้แตกในการเพิ่มเทคนิคองค์ประกอบสีสันต่างๆขึ้นไป เพื่อเป็นการนำเสนองานใหม่ๆนะครับก็ ค่อนข้างที่จะภาคภูมิใจนอกจากจะรางวัลที่ได้แล้วนะครับ ก็ยังเป็นแบบอย่างให้กับวัดอื่นๆนะครับ ในการที่เขาจะได้ไปพัฒนารูปแบบต่างๆด้วยครับผม
พาไปเดินมาเลย ไปสักวันเดียวหรือว่าป้าเอาไปตรงเรือพระคะว่ามันติดตรงไหนใช่ใช่ ที่นี่ไม่ได้จ้างนะคะ
ความเลยอันนี้จะเป็น ฉัตรกับเป็น
ที่นี่มันจะผสมของสด ทั้งหมด
เพราะ มันไม่ได้มาสีขาวหรือมาไม่เรียงเนี่ยมันก็จะหลุดเวลาปากกามันแห้งมันจะหลุด เพราะฉะนั้นให้เรียง เจริญพรก็เราก็พยายามปรับรูปแบบในส่วนของ ยุคปัจจุบันในส่วนของอดีตแต่เราเอามาครีเอทีฟเอามาออกแบบ อย่างน้อยก็มันไม่ล้าหลังเกินไปส่วนหนึ่งสองก็คือ ดูชมได้ทุกเพศทุกวัย เพราะนั้นจึงบอกว่าเรือพระที่นี่จะเป็นเรือพระ ออกแบบการออกแบบที่มัน modern ส่วนหนึ่งแล้วก็มันเข้ากับยุคปัจจุบันด้วยส่วนหนึ่ง ตรงนี้ก็เลยเรียกว่าดึงทั้งพลังเยาวชนดึงทั้งชาวบ้านดึงทั้งพระทั้งญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยมาร่วมกันสืบสานประเพณีลากพระของสงขลาเราจะเห็นได้ว่าเรือพระประเพณีลากพระสงขลาเนี่ยเป็นเรือพระที่สวยงาม ซึ่งแบ่งเป็นสองประเภทที่ชัดเจนทั้งประเพณีนิยมแล้วก็อนุรักษ์ท้องถิ่นตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเรือพระของสงขลาสวยแต่สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า เรือพระค่อยๆน้อยลงไปน้อยลงไปเพราะว่า คนที่ทำก็ค่อยหมดไปตามยุคไปแต่ของเรือพระวัดสระเกษเนี่ยก็จะเป็น คนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่พลังเยาวชนรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะสืบสานประเพณีลากพระตรงนี้แล้วก็อยากให้อยู่กับสงขลาเป็นนานๆเจริญพร